สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำกล้วยเชื่อมกัน อันนี้ก็คือจะมีน้ำเปล่า น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว เกลือประมาณ1ช้อนชา แล้วก็ใบเตย ตั้งไฟ คนให้น้ำเชื่อมละลายรวมกัน แล้วก็เดือด แบบนี้ ไฟที่ใช้จะเป็นไฟกลางนะครับ น้ำเชื่อมกำลังเดือดเลย เดี๋ยวเรารอน้ำเชื่อมเดือดกันก่อน น้ำตาลละลายรวมกันหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอากล้วยที่เราปอกไว้ใส่ลงไป นี่คือกล้วยน้ำว้าที่สุกห่าม เรานำมาปอกแช่ไว้ในน้ำมะนาว ใส่เกลือเล็กน้อยเพื่อไม่ให้กล้วยดำ เราก็จะเอาไปใส่ในน้ำเชื่อมกัน ค่อยๆใส่ลงไปแบบนี้ คนเล็กน้อย อันนี้เราจะใช้ไฟกลางไปก่อน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนท้ายว่าจะรุ่งหรือจะร่วง จะเป็นกล้วยเชื่อมหรือกล้วยบวชชี แล้วมันจะมีฟอง เราก็ช้อนฟองออกด้วย ฟองก็คือยางของกล้วยแบบนี้ เดือดปุดๆเลย แต่เดี๋ยวเราต้องช้อนฟองออกกันก่อน ต้องคอยดูตลอด อย่าให้กล้วยมีฟอง ไม่เช่นนั้นน่ะ จะทำให้เนื้อกล้วยเป็นสีดำ ไม่สวย เห็นไหมว่ากล้วยไม่ดำเลย ต้องคอยดูฟองเรื่อยๆ เราก็ตั้งไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำเชื่อมจะเหนียว ใกล้แล้วจ้า ต้มจนน้ำตาลมีความเหนียว แล้วก็เดี๋ยวพอเริ่มเหนียวเราก็จะใช้ไฟกลางไปอีกสักพักหนึ่ง แต่นี้เรายังใช้ พอเริ่มเหนียวเราจะใช้ไฟอ่อนขออภัย แต่ตอนนี้เรายังใช้ไฟกลางอยู่ ตอนนี้น้ำเชื่อมเริ่มเหนียวแล้ว เราก็จะมาใช้ไฟอ่อนกัน ใช้ไปอีกประมาณสัก 10 นาที 20 นาที เพื่อให้น้ำเชื่อมมีความข้นหนืด เคล็ดลับอีกอย่างที่ทำให้กล้วยไม่เละคือ อย่าคนเยอะ กล้วยของคุณก็จะไม่เละ เริ่มเหนียวได้ที่แล้ว ทิ้งไว้อีกสักพักให้เหนียวหนืดกว่านี้ก่อน เหนียวได้ที่แล้วทุกคน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะใส่น้ำมะนาวลงไปนิดนึง เพื่อให้กล้วยเนี่ยมีความแดง เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่คือน้ำมะนาวที่เราคั้นไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะราดลงไป อย่าให้เม็ดลงไปนะ ว้าว สีสวยมากเลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เป็นอย่างไรบ้าง กล้วยน้ำว้าเชื่อมของเรา ใครชอบคลิปนี้ขออนุญาตฝากกด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ลองไปทำกันดูเลย